สวัสดีค่ะ น้ำหวานดวงนภาอุทยานานนท์นะคะ และหลายคนก็ทราบกันดีนะคะ ว่าประมาณช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยจะเป็นช่วงเทศกาลรับน้องนะคะ ของทุกๆ มหาวิทยาลัยกันเลยนะคะ และตอนนี้น้ำหวานก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ เราไปดูกันหน่อยดีกว่านะคะ ว่าที่มหาวิทยาลัยรังสิตแห่งนี้เนี่ยเขาจะมีการรับน้องที่สนุกสนานและทำให้น้องสามัคคีกันมากสักแค่ไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
อกหักซ้ำๆก็เจ็บมาซ้ำซ้อน กับความพ่ายแพ้ไม่มีใครจำที่ไม่มีใครสนใจต้องทนปวดร้าว จีบสาวก็ล้มเหลว ต้องเป็นที่โหลทำไรก็แปะเละเทะตุ้มเป๊ะลอยถ้อยเหลือเกิน ไม่เป็นไรพวกเราก็เดินต่อไปยังมีความหวังรออยู่ อาจเกิดมาเพื่อแพ้แต่ไม่ได้เกิดมาเพื่อท้อ ชีวิตต้องลองสักซีดหนึ่ง มันต้องมีดีสักซีดหนึ่ง ถึงแม้มันยังจะห่วยชีวิตมันลบมาห่วยถึงแม้มันยังจะซวยแล้วก็ซวยไม่ได้ ชีวิตต้องลองสักซีดหนึ่ง มันต้องมีดีสักซีดหนึ่ง ถึงแม้มันยังจะห่วยชีวิตมันลบมาห่วยถึงแม้มันยังจะซวยแล้วก็ซวยไปด้วยกันชีวิตต้องลองสักซีดหนึ่ง มันต้องมีดีสัก
และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศการรับน้องของมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอเชิญชวนน้องๆเฟรชชี่ปีหนึ่งค่ะ ให้ไปเข้าร่วมกิจกรรมรับน้องนะคะ เพื่อเป็นการสานสัมพันธ์ไมตรีระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องนะคะ ให้มีความสามัคคีกันในหมู่คณะด้วย และสำหรับวันนี้น้ำหวานขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ